โถเอ้ย เรื่องนี้มันระเบิดกว่าที่คิด เขมรกำลังกู้เงินแสนล้าน ทั้งที่เศรษฐกิจยังเปราะบาง เสียดุลการค้าหนัก แล้วอยู่ดีๆ กลับเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานแบบไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว แถมมีข่าวลือว่าอาจต้องพึ่ง IMF จริงจัง เบื้องหลังทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่แผนกู้ธรรมดา แต่มันคือเกมเดิมพันอนาคตประเทศ ที่เสี่ยงชนิดลมหายใจสะดุด คุณต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น มันแรงกว่าที่ใครเล่าให้คุณฟังหลายเท่า
กัมพูชากำลังเดินเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปี ประเทศเล็กที่กำลังพยายามยกระดับตัวเองขึ้นสู่เวทีเศรษฐกิจอาเซียน แต่ในความพยายามนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ บางอย่างที่อาจเป็นทั้งโอกาสและหายนะพร้อมกัน ตัวเลขปรากฏชัด กัมพูชาวางแผนกู้เงินกว่าแสนล้านบาทในปี 2569 แผนกู้เพิ่มขึ้นถึง 12.5% เสียงหนึ่งบอกว่านี่คือการผลักดันประเทศขั้นเร่งด่วน อีกเสียงหนึ่งกระซิบว่านี่คือสัญญาณของประเทศที่เริ่มถังแตก เพราะเมื่อมองลึกลงไปในโครงสร้างเศรษฐกิจ กัมพูชายังเผชิญปัญหาเสียดดุลการค้าเรื้อรัง รายได้หลักจากสิ่งทอและการท่องเที่ยวยังไม่เพียงพอ การส่งออกลด การนำเข้าพุ่ง ทำให้สภาพคล่องของประเทศตึงตัวมากกว่าที่ประกาศต่อสาธารณะ เมื่อรายได้ไม่พอใช้ สิ่งเดียวที่ทำได้คือกู้ และคำถามสำคัญคือ กู้เพื่ออะไร ข้อมูลครึ่งปีแรกของปี 2025 บอกเราอย่างชัดเจน กัมพูชากู้ใหม่แค่ 196 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเพียง 7% ของเพดานหนี้ทั้งหมด แต่เงินกว่า 87% ไหลเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐาน ถนน ระบบน้ำ ไฟฟ้า เขตพัฒนาเศรษฐกิจ ถ้าคุณมองเผินๆ สิ่งเหล่านี้คือรากฐานของประเทศ แต่ถ้าคุณมองลึกอีกนิด คุณจะเห็นความเร่งรีบ ความรีบร้อนที่ทำให้หลายประเทศล้มมาแล้วนับไม่ถ้วน เพราะในเกมการพัฒนาแบบก้าวกระโดด ประเทศต้องใช้เงินมหาศาลก่อนจะเห็นผลลัพธ์จริง รายได้จะมาในอนาคต แต่หนี้ต้องจ่ายตั้งแต่วันนี้ นี่คือกับดักที่หลายประเทศติดอยู่ในช่วงก่อนพัฒนาเต็มขั้น และกัมพูชากำลังเดินเข้าใกล้จุดนั้นทีละก้าว สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือความโปร่งใสของกัมพูชายังเป็นคำถาม การจัดซื้อ การประมูล การคอร์รัปชัน ล้วนเป็นจุดอ่อนที่ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถ้าเงินแสนล้านถูกใช้ไม่ตรงจุด ประเทศนี้อาจไม่ใช่แค่ถังแตก แต่จะเข้าสู่ภาวะหนี้ที่อาจก่อแรงกดดันทางการเมืองในอนาคต กู้มาแต่ได้ของไม่คุ้มค่า ลงทุนแต่ผลลัพธ์ไม่เกิด และภาระหนี้ตกสู่ประชาชนรุ่นต่อรุ่น ที่สำคัญกัมพูชาเองก็ไม่ใช่ประเทศที่มีเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแบบยั่งยืน รายได้รัฐยังผันผวนหนัก การพึ่งพาต่างชาติสูง ดุลการค้าติดลบต่อเนื่อง และการเติบโตยังขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกมากกว่าความแข็งแรงจากภายใน เมื่อเศรษฐกิจโลกสะดุด กัมพูชาจะเป็นหนึ่งในประเทศที่สะเทือนก่อน ดังนั้นแผนกู้แสนล้านในปี 2569 จึงไม่ใช่แค่แผนการเงินธรรมดา แต่มันคือเดิมพันของทั้งประเทศ เดิมพันว่าเขมรจะก้าวกระโดดหรือทรุดลงลึกกว่าเดิม สิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้คือ กู้มากขึ้น แต่อาจหมายถึงกำลังหมดเงินในคลัง ลงทุนมากขึ้น แต่อาจไม่ได้ผลตอบแทนจริง ตัวเลขสวยงามบนกระดาษ แต่ภายในประเทศอาจเผชิญความเปราะบางกว่าที่คิด นี่คือจุดเริ่มต้นของความตึงเครียด และเป็นเพียงบทเปิดของสิ่งที่กำลังจะตามมา เพราะเกมเงินกู้นี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่เห็น มีแรงกดดันที่หลายคนไม่รู้ และมีเงื่อนไขจากต่างชาติที่อาจเปลี่ยนสมดุลอำนาจทั้งภูมิภาค ตอนต่อไปเราจะพาไปดูว่าเขมรทำไมต้องเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานแบบทุ่มสุดตัว และเบื้องหลังของตัวเลข 87% นั้นบอกอะไรกับเราเกี่ยวกับทิศทางประเทศนี้จริงๆ นี่แหละคือความจริงที่กำลังจะเปิดเผย และคุณจะเข้าใจว่าการกู้แสนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องทั่วไป แต่คือจุดเปลี่ยนของภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนทั้งภูมิภาค ติดตามตอนต่อไปให้ดี เรื่องร้อนกำลังจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
กัมพูชากำลังดันตัวเองเข้าสู่ยุคเร่งพัฒนาแบบก้าวกระโดด และหัวใจหลักของยุทธศาสตร์ทั้งหมด คือโครงสร้างพื้นฐาน ตัวเลขที่หลายคนอาจมองข้าม กลับกลายเป็นคำใบ้สำคัญ เพราะเงินกู้ใหม่กว่า 87% ของทั้งหมด ถูกเทลงในถนน ระบบน้ำ ไฟฟ้า และสาธารณูปโภค นี่ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา แต่มันคือการบอกเราว่า กัมพูชากำลังสร้างโครงกระดูกหลักของประเทศแบบยกเครื่องทั้งระบบ ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุด กัมพูชากำลังพยายามสร้างร่างใหม่ให้ตัวเอง จากประเทศที่ระบบพื้นฐานยังอ่อนแอ ไปสู่ประเทศที่พร้อมรองรับโรงงานขนาดใหญ่ เขตอุตสาหกรรม เมืองใหม่ และการลงทุนข้ามชาติ เพราะถนนที่ดีจะเชื่อมโรงงานกับท่าเรือ ระบบน้ำที่ดีจะกำหนดว่าพื้นที่ไหนพร้อมกลายเป็นนิคมอุตสาหกรรม ไฟฟ้าที่เสถียรจะตัดสินว่าบริษัทต่างชาติจะกล้ามาลงทุนหรือไม่ รัฐบาลพนมเปญรู้ดีว่าถ้าไม่มีรากฐานเหล่านี้ พวกเขาจะไม่มีวันแข่งขันกับเวียดนามได้ ไม่มีวันล่อใจทุนจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือยุโรป และไม่มีทางจะผลักเศรษฐกิจให้โตเกินศักยภาพเดิม แต่ความจริงอีกด้านคือ การสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ใช่แค่เรื่องของการมีถนนเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องมีสะพานใหม่สวยๆ มันคือเกมระยะยาวที่ใช้เงินจำนวนมหาศาล และต้องรักษาความโปร่งใสตลอดทาง และประเทศที่ยังมีปัญหาคอร์รัปชันลึกถึงระดับพื้นที่ ย่อมถูกตั้งคำถามหนักขึ้นทุกครั้งที่มีโครงการใหญ่เกิดขึ้น สิ่งที่น่ากังวลคือ โครงสร้างพื้นฐานขึ้นหลุมเงิน ถ้าไม่มีแผนใช้งานที่ชัดเจน หลายประเทศทุ่มสร้างถนน สร้างอาคาร สร้างระบบยักษ์ แต่สุดท้ายกลับไม่มีเศรษฐกิจจริงรองรับ ไม่มีอุตสาหกรรม ไม่มีนักลงทุนทำให้โครงการเหล่านั้นกลายเป็นแค่สัญลักษณ์ของความสูญเปล่า คำถามคือ กัมพูชากำลังเสี่ยงซ้ำรอยแบบเดียวกันหรือไม่ เพราะในขณะที่โครงการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจจริงกลับยังไม่ทันฟื้นตัว รายได้จากการส่งออกยังแกว่ง ทางการท่องเที่ยวยังไม่กลับสู่จุดก่อนโควิด และดุลการค้าของประเทศยังติดลบหนักอย่างต่อเนื่อง การทุ่มเงิน 87% ลงโครงสร้างพื้นฐาน อาจดูเป็นการสร้างความพร้อมให้อนาคต แต่ถ้าเศรษฐกิจจริงไม่โตตาม การก่อสร้างทั้งหมดนี้จะถูกเปลี่ยนบทบาททันที จากโอกาสกลายเป็นภาระ จากการลงทุนกลายเป็นหนี้ก้อนใหม่ และจากความหวังกลายเป็นน้ำหนักที่กดงบประมาณประเทศให้จมนานหลายปี อีกมุมที่ต้องจับตาคือแรงกดดันจากต่างชาติ เมื่อเงินกู้ส่วนหนึ่งอาจต้องพึ่งพาสถาบันการเงินระหว่างประเทศ อย่าง IMF หรือ World Bank ทุกบาทที่กู้จะต้องแลกกับเงื่อนไข ทั้งการจัดการงบประมาณ การลดการรั่วไหล การเปิดข้อมูล รวมถึงการปรับปรุงกฎหมายบางอย่างที่อาจกระทบอำนาจภายในประเทศ นี่คือความเสี่ยงที่กัมพูชาต้องเผชิญแบบเลี่ยงไม่ได้ เพราะการสร้างโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือเรื่องอำนาจ เรื่องอิทธิพลระหว่างประเทศ และเรื่องเสถียรภาพทางการเมืองภายในกัมพูชาเอง สิ่งที่คนมักจะไม่พูดคือ โครงสร้างพื้นฐานที่ดีสร้างความเจริญ แต่โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ถูกใช้สร้างหนี้ก้อนใหญ่ และความต่างของสองแบบนี้ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพในการบริหารประเทศเกือบทั้งหมด ตอนต่อไปจะพาคุณไปดูว่าเงินกู้จำนวนมหาศาลนี้ จะกลายเป็นเครื่องผลักดันเศรษฐกิจ หรือจะกลายเป็นเงื่อนไขที่ทำให้กัมพูชาเข้าใกล้ความเสี่ยงล้มพัฒนา รวมถึงผลกระทบด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังสั่นคลอนในเงามืด เพราะนี่คือช่องเวลาที่ความจริงกำลังค่อยๆเปิดเผย และเกมพัฒนาประเทศของกัมพูชากำลังเดินเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อันตรายที่สุด เตรียมรับตอนต่อไปให้ดี เรื่องราวกำลังเข้มขึ้นทุกนาที
ความจริงหนึ่งที่หลายคนมองข้าม คือเงินกู้ไม่เคยเป็นปัญหาของประเทศกำลังพัฒนา แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือการบริหารเงินกู้ กู้เท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับว่าใช้ไปเพื่ออะไร และใช้แล้วสร้างผลตอบแทนกลับมาได้หรือไม่สำหรับกัมพูชา จุดนี้กำลังกลายเป็นแรงกดดันที่หนักที่สุดในรอบหลายปีเพราะแม้รัฐบาลจะประกาศแผนกู้เงินมากกว่าแสนล้านบาทในปี 2569 แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนย้ำว่าตัวเลขนี้ไม่ได้หมายความว่ากัมพูชาจะกู้เต็มจำนวน เพดานหนี้คือกรอบ แต่การกู้จริงขึ้นอยู่กับโครงการที่ยื่นและผ่านการอนุมัติ ซึ่งหมายความว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตัวเลข แต่คือคุณภาพของโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นคำถามคือ โครงการเหล่านั้นแข็งแรงพอหรือไม่ ถูกออกแบบเพื่อสร้างรายได้จริงหรือเปล่า หรือจะกลายเป็นเพียงโครงการแบบเดียวกับหลายประเทศในภูมิภาค ที่สร้างถนนยาวหลายร้อยกิโลเมตร แต่สุดท้ายไม่มีใครใช้ สร้างอาคารใหญ่โต แต่ปิดไฟทั้งปี สร้างระบบน้ำราคาแพง แต่คุณภาพน้ำกลับแย่กว่าที่ควรจะเป็น นี่คือสิ่งที่ทำให้กัมพูชาถูกจ้องจับตา เพราะประเทศยังมีปัญหาเรื่องความโปร่งใสในการใช้เงิน งบประมาณของรัฐยังมีรอยรั่ว ความเข้มแข็งของระบบตรวจสอบยังไม่เพียงพอ และความสัมพันธ์เชิงอำนาจภายในประเทศทำให้โครงการหลายอย่างถูกผลักด้วยเหตุผลทางการเมืองมากกว่าเหตุผลทางเศรษฐกิจ ยิ่งไปกว่านั้น กัมพูชาเป็นประเทศที่ยังพึ่งพารายได้จากภายนอกสูงมาก เมื่อเศรษฐกิจโลกผันผวน รายได้จากส่งออก การท่องเที่ยวและการลงทุนจึงไม่แน่นอน การเสียดุลการค้าต่อเนื่องหลายปีทำให้สภาพคลังของประเทศไม่ได้มั่นคงแบบตัวเลขบนกระดาษ ภายนอกอาจดูเหมือนประเทศกำลังพัฒนาอย่างมั่นใจ แต่ภายในกำลังเผชิญแรงกดดันที่หนักขึ้นเรื่อยๆ หากโครงการที่ใช้เงินกู้ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนจริง หนี้เหล่านี้จะกลับมากดทับประเทศ รายได้ไม่พอชำระหนี้ งบประมาณภาครัฐถูกเบียดบัง ทุนสำรองเริ่มลด และความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติจะสั่นคลอนทันที ที่สำคัญคือกัมพูชากำลังเดินเข้าสู่จุดที่หลายประเทศเคยล้มเหลว กู้เพื่อต่อเงิน กู้เพื่อรักษาระบบ กู้เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจชะงัก สุดท้ายก็ติดกับดักหนี้ จนต้องกลับไปเจรจากับสถาบันการเงินระหว่างประเทศ แลกกับมาตรการเข้มงวดที่ประเทศไม่อยากยอมรับ นี่คือสิ่งที่กัมพูชากำลังเสี่ยง และนี่คือเหตุผลที่การใช้เงินกู้ครั้งนี้ มีความหมายมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่การสร้างถนนใหม่ ไม่ใช่แค่การขยายระบบน้ำ แต่เป็นการตัดสินว่าประเทศนี้จะเดินหน้าแบบมั่นคง หรือจะล้มทั้งระบบเพราะความผิดพลาดในการบริหารเงินกู้ อีกด้านที่หลายคนไม่พูดถึงคือแรงกดดันจากต่างชาติ เมื่อกัมพูชาต้องหันไปพึ่ง IMF หรือธนาคารโลก มันไม่ใช่แค่การกดปุ่มขอกู้ แต่คือการเปิดประตูรับการกำกับดูแลจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการปรับนโยบายภาษี การลดค่าใช้จ่ายภาครัฐ หรือการเปลี่ยนกฎหมายบางอย่างที่อาจกระทบกลุ่มผู้มีอำนาจภายในประเทศ ยิ่งกู้มาก เงื่อนไขก็จะหนักขึ้น และยิ่งใช้เงินอย่างไม่มีประสิทธิภาพ ความเสี่ยงก็ทวีคูณ ตอนนี้กัมพูชากำลังยืนอยู่บนสันเขา ด้านหนึ่งคือโอกาสเติบโตอย่างก้าวกระโดด อีกด้านคือความเสี่ยงที่จะหลุดลงเหวทางเศรษฐกิจ และทั้งหมดขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวว่าประเทศจะบริหารเงินกู้ครั้งนี้ได้ดีแค่ไหน ในตอนสุดท้ายเราจะพาคุณไปเจาะว่าหากกัมพูชาพลาด หรือใช้เงินผิดจังหวะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อทั้งภูมิภาค ผลกระทบต่อไทยจะเป็นอย่างไร และแผนกู้แสนล้านนี้กำลังเชื่อมโยงกับเกมอำนาจที่ใหญ่กว่าที่หลายคนคิดอย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม เรื่องจริงกำลังเข้มข้นขึ้นทุกวินาที และตอนจบจะเปิดภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คือบทสรุปของคลิปนี้ และเป็นช่วงเวลาที่เราต้องมองภาพรวมให้ชัดขึ้นกว่าเดิม กัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่จุดตัดสินชะตาประเทศ จุดที่เงินกู้กว่าแสนล้านบาท จะเป็นทั้งบันไดสู่อนาคต และอาจเป็นเชือกที่รัดเศรษฐกิจจนแทบหายใจไม่ออก เพราะทันทีที่ประเทศเริ่มกู้เพิ่ม ทันทีที่โครงสร้างพื้นฐานถูกเร่งสร้างแบบเต็มคันเร่ง ทันทีที่สภาพคลังเริ่มตึง แรงกดดันก็เริ่มไหลเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งจากต่างชาติ นักลงทุน สถาบันการเงินระหว่างประเทศ รวมถึงแรงสะท้อนจากประชาชนภายในประเทศเอง คำถามที่ต้องถามคือ กัมพูชาพร้อมสำหรับรอบนี้จริงหรือไม่ เพราะการลงทุนใหญ่ระดับประเทศ ต้องมีพื้นฐานเศรษฐกิจที่แข็งแรงรองรับ ต้องมีภาคส่งออกที่โตอย่างต่อเนื่อง ต้องมีภาคการผลิตที่สร้างรายได้จริง ต้องมีความโปร่งใสที่พิสูจน์ได้ แต่ในความจริง กัมพูชายังมีหลายจุดอ่อน ตั้งแต่รายได้รัฐที่ผันผวน การพึ่งพาต่างชาติสูง ดุลการค้าติดลบต่อเนื่อง และปัญหาคอร์รัปชันที่ฝังลึกเกินกว่าจะละเลยได้ ถ้าเงินกู้ถูกใช้ในโครงการที่ผิดจังหวะ หรือถูกผลักจากปัจจัยการเมืองมากกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจ โครงสร้างพื้นฐานที่ตั้งใจสร้างเพื่อพาประเทศทะยาน จะกลายเป็นภาระหนี้ที่ถ่วงประเทศลงอย่างช้าๆแบบเดียวกับที่หลายประเทศล้มเหลวหลังทุ่มกู้สร้างเมืองใหม่ แต่เศรษฐกิจจริงกลับไม่โตตาม และสิ่งที่หนักที่สุดคือ เมื่อประเทศเริ่มกู้มากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างกัมพูชาและเจ้าหนี้จะเปลี่ยนไปทันที ประเทศเล็กที่ต้องพึ่งเงินทุนจากภายนอก จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในเกมอำนาจระดับภูมิภาค การกู้เงินจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ จะแลกมาด้วยเงื่อนไขในการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ การกู้จากมหาอำนาจก็อาจแลกมาด้วยอิทธิพลในเชิงการเมืองและยุทธศาสตร์ ไม่มีเงินก้อนไหนที่ได้มาฟรี และไม่มีดีลการเงินระดับประเทศไหนที่ไม่มีผลกระทบตามมา กัมพูชาจึงกำลังเผชิญภาพสองด้านพร้อมกัน ด้านหนึ่งคือภาพของประเทศที่ต้องการทะยานขึ้น สร้างโครงสร้างพื้นฐาน สร้างความพร้อม ดึงการลงทุน อีกด้านคือภาพของประเทศที่กำลังวิ่งใกล้เส้นขอบความเสี่ยง เศรษฐกิจยังอ่อน ระบบการตรวจสอบยังบาง รายได้ยังไม่มั่นคงพอจะรองรับหนี้ก้อนใหญ่ในระยะยาว เมื่อภาพสองนี้ชนกัน สิ่งที่ตามมาคือแรงสั่นสะเทือนทั้งระบบ ตั้งแต่ค่าเงิน นโยบายการคลัง นโยบายการเงิน จนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน ถ้าภาพลบเริ่มเด่นขึ้นมาเพียงเล็กน้อย ผลกระทบจะขยายวงเร็วกว่าที่หลายคนคิด สำหรับไทยเอง ผลกระทบไม่ได้ไกลตัว เพราะกัมพูชาคือคู่ค้า คือแรงงานสำคัญ คือเส้นทางการค้า และคือภูมิรัฐศาสตร์ที่อยู่ติดกันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากกัมพูชาล้ม ระบบเศรษฐกิจชายแดนไทยจะสะเทือนทันที หากกัมพูชาพุ่งขึ้น ไทยก็ต้องเตรียมรับการแข่งขันที่หนักขึ้นด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือภาพใหญ่ของเกมที่กำลังเล่นอยู่ เกมที่ไม่มีเวลาหยุดรอ ไม่มีรอบซ้อม และไม่มีพื้นที่สำหรับการพลาดครั้งใหญ่ ตอนนี้กัมพูชากำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการเติบโตกับหายนะ ระหว่างโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ กับภาระหนี้ที่อาจลากประเทศลงไปอีกหลายสิบปี และคำถามที่ทุกคนต้องคิดตามคือ ประเทศนี้จะเลือกทางไหน จะก้าวขึ้น หรือจะจมลง จะทะยานสู่การเป็นเสือเศรษฐกิจตัวใหม่ หรือจะหลุดเข้าไปในวังวนหนี้แบบที่หลายประเทศเคยเจอ นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ เดิมพันที่อาจจะเปลี่ยนทิศทางทั้งภูมิภาค และผลลัพธ์ของมันจะไม่ใช่แค่กัมพูชาที่ต้องรับ แต่จะสะเทือนทั้งอาเซียนในแบบที่ไม่มีใครหลีกหนีได้